เกษตรกรก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เช้า วันเสาร์ที่แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอ้โหราคา ฝนตกราคาตกนะ ราคาตกต่อเนื่องแบบตกต่อเนื่องแบบ ตก อ่อนละหวยโรยแรงนะครับ นะ ตอนนี้ก็ วัวแปดสิบบาทเข้าคอรอมอไม่รู้ออกมาหรือยังไม่เห็นข่าวนะ เข้าคอรมอแล้วก็เงียบยังเงียบอยู่นะครับงานเยอะสงสัยจะงานเยอะนะ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบครับ อืดฝืดนะ อืดฝืดเคืองอืดฝืดอืดฝืดจริงๆครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ขายไม่ออกช่วงนี้นะครับ ขายยากขายเย็นนะครับ ขายไม่ออกขายยากขายเย็นนะครับ นะครับ ขาย สี่พัน สี่พัน ห้าพัน มันขายยาก หาคนซื้อยากช่วงนี้นะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบสาวน้อยร้อยเลี้ยงครับสตาร์ท เจ็ดพัน เพดาน หมื่นสองพัน นะครับ ช่วงนี้ประเมินราคาวัวยากมากนะครับ มองไปมองผ่านๆนะครับเมื่อวานฝนตกนี่ยิ่งแบบ ขายยากขายเย็นนะทั้งหนาวทั้งเปียกนะครับ คนซื้อก็ไม่ค่อยจะมีนะ ทั้งเปียกทั้งฝนทั้งหนาวนะครับ ยืนมองหน้ากันนะครับหาเงินเติมน้ำมันก็ไม่มี ไม่มีเงินเติมน้ำมันก็ยืนหนาวอีกสั่นอีกนะครับ รอยเนื้อนะครับไทยกลางนะครับ หมื่นสาม หมื่นห้า หมื่นเจ็ด นะครับ นะครับ ได้ขาย หมื่นเจ็ด นี่น้อยมากนะครับ ส่วนมากจะ หมื่นสาม หมื่นห้า นะครับได้ขายนะครับ รอยเนื้อรอยใหญ่นะครับ นะครับ รอย สามหมื่นห้า สามหมื่นหก เมื่อวานได้ขายนะครับ สามหมื่นสาม สามหมื่นห้า สามหมื่นหก เมื่อวานได้ขายออก สองหมื่นห้า นะครับ สองหมื่นสอง สองหมื่นห้า ตกตกต่ำแบบต่ำสุดๆนะ ตกต่ำสุดนะ ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน นะสูงกว่ายอดหญ้านิดนึงนะครับ เผลอๆเท่ายอดหญ้าแล้วนะครับ รอดูปีใหม่ นะ ลอยกระทงผ่านไปคนเยอะอยู่นะครับก็ยังมีหวังอยู่นะ นะ สต็อกปีใหม่อาจจะอาจจะเยอะ นะช่วงนี้ก็ คาดการอะไรล่วงหน้าไม่ค่อยได้เลยนะครับผันผวนแบบรุนแรงนะครับ ผันผวนแบบรุนแรงนะครับ เออ นะครับ นะโดยเฉพาะรอยเนื้อรอยใหญ่นะครับ ฝนตกพายุเข้าเกี่ยวข้าวอีกนะครับ เห็นสนามโล่งๆเนี่ยวัวไม่ได้หมด <laughs> บางคนบอกว่าวัวเหลือน้อยแล้วพี่น้องวัวหมดแล้ว นะครับวัวไม่ได้หมดครับ นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้ขาดทุนจะเลิกกิจการนะเขาเขาไปเกี่ยวข้าว ช่วงนี้เขาหยุดเกี่ยวข้าวกันครับ หลายคนหยุดเกี่ยวข้าวกันนะครับตลาดก็เลยดูบางตาหน่อยนะครับโล่งๆนิดนึงนะครับ นะครับ ไม่ได้ขาดทุนต่อเนื่องจนเจ๊งนะเข้าใจผิดนะเขาไม่ได้เลิกกิจการนะเขาแค่เขาแค่หยุดไปเกี่ยวข้าวนะครับ บางคนก็ถามมานะบางคนก็ถามมาเอ้า ทำไมหน้าเก่าๆหายไปเยอะนะเจ๊งหรือเปล่าไม่ใช่ครับไปเกี่ยวข้าวหยุดไปเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จก็กลับมาครับนะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ช่วงนี้รอยใหญ่แบบ หมื่นห้าหมื่นเจ็ด สองหมื่นนะครับ สองหมื่นนะครับมีตัวหลุดขึ้นไปสองหมื่นแปดได้ตัวสองตัวนะครับ สูงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ ได้ขายสองสองหมื่นห้านะครับเมื่อวานเพดานสองหมื่นห้านะครับส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ขายออกสองหมื่นห้านะครับ รอยเนื้อสูงร้อยห้าสิบบวกบวกร้อยหกสิบก็มีโอ้โห ร้อยหกสิบร้อยหกสิบอ้วนๆใหญ่ๆได้ขาย นะครับ ได้ขาย สองหมื่นแปดพัน นะครับ เจ็บสุดวัวงามครับช่วงนี้สวยๆหนังหนาๆย่นๆตัวแดงๆเครื่องดำๆนะครับสวยๆ เอฟ หนึ่ง ขายออกเป็นเนื้อนะครับขายออกเป็นรอยเนื้อ ได้ขายออก สามหมื่นสามพันห้าร้อย ครับ ตัวเท่าช้างสูงร้อยห้าสิบบวก อ้วนๆสวยๆหนาๆนะครับ ช่วงนี้นะครับใครมีธุระต้องใช้เงินก็จับใจนะครับ ซื้อมา สองแสน สามแสน ก็ต้องขายออก หมื่น หลักหมื่น สามหมื่น ไปซื้อมาหน้าคอก สองหมื่นกว่าบาท คิดดูแล้วกัน